สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-Sang อีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาไหว้พระธาตุช่อแฮนะคะ ที่จังหวัดแพร่นะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวขึ้นไปไหว้พระธาตุกับไอวี่นะคะ ทุกคนไปเลยจ้ะไปเลย
วัดพระธาตุช่อแฮ เป็นวัดประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดปีขาล ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 11 ถนนช่อแฮ ตำบลช่อแฮ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ บนเนื้อที่ 175 ไร่ บุคคลท่านใดที่มาเที่ยวจังหวัดแพร่ แล้วไม่ได้มานมัสการ พระธาตุช่อแฮ ก็ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดแพร่ ทุกปีจะมีประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮ เป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันสืบต่อกันมาช้านาน แต่เดิมจะจัดกัน 5 วัน 5 คืน ตอนนี้ได้เปลี่ยนแปลงเป็น 7 วัน 7 คืน โดยวันแรกของงานจะเริ่มขึ้นในวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 6 เหนือ เดือน 4 ใต้ของทุกปี ถือว่าเป็นการจัดงานไหว้พระธาตุช่อแฮ ที่ยึดถือตามจันทรคติ เป็นหลักประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ แห่ตุงหลวง ในการจัดงานมีขบวนแห่อันยิ่งใหญ่ ประกอบไปด้วย แห่ริ้วขบวนของทุกอำเภอ ขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระธาตุ 12 ราศี ซึ่งประกอบด้วยขบวนตุง 12 ราศี ขบวนข้าวตอกดอกไม้ ต้นหมาก ต้นผึ้ง ต้นดอก ขบวนแห่ผ้าห่มพระธาตุ 12 ราศี
พุทธคุณังโสติงจาอิมัสมิงจาธัมมคุณังโสติงจาอิมัสมิงจาสังฆคุณังสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลกาวิวัตเยมหาลาภังอายุวันนังภวันตุเต เกตุจาอิมัสมิงจาพุทธคุณังโสติงจาอิมัสมิงจาธัมมคุณังโสติงจาอิมัสมิงจาสังฆคุณังสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลกาวิวัตเยมหาลาภังอายุวันนัง อาทิตโยระติมาปฏิจันติมาสันนโตระติโยตัมปฏิสกิตัมปฏิพระมโนอัตถสัพพะมโหระทังพุทโธตัมปฏิเตโชสาอาอิอีอูอูเอโอกะทะกะนะนะจะสะจะสยะตะทะตะตะนะปะหะปะมะมะลัตตาลัตตาตาเทเวสันติปัฏฐาปัตตนาสันติปตาอปัญญาสุขีปะละมังทนังนิสสะปะละมายา ความสุขเย็นให้กับชีวิตนะ มอง